ก็สวัสดีครับสวัสดีนะครับ เพื่อนๆสมาชิก FC พ่อแม่พี่น้องนักเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงทุกท่านนะครับ ก็มาตามต่อกับสูตรร้อยบนสูตรนี้นะครับเนาะเป็นสูตร ใหม่นะครับ นะครับเป็นสูตรใหม่นะครับนะ ก็สถิตินะครับเดินดีที่10 งวดติดนะครับ ในสูตรร้อยบนนี้นะครับนะ เดี๋ยวเราค่อยมา ดูรายละเอียดกันนะครับ เพื่อสมาชิกนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาดูรายละเอียดกันก่อนอื่นเราไปดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือนนะครับทางช่องเป็นเพียง สื่อกลางนะครับให้แนวทางตัวเลขจากการคำนวณและสถิติเท่านั้นนะครับเนาะ จากการคำนวณและสถิติย้อนหลังเท่านั้นนะครับเพื่อเป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่ง รัฐบาลนะครับเราก็ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ก็นะครับ ดูในส่วนนะครับ วิธีทำนะครับก็จะอยู่ที่ช่วงท้ายๆคลิปเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับ มาดูนะครับข้อมูลงวดแรกนะครับ คำนวณได้ที่เป็นสูตรเดียวนะครับเนาะเป็นสูตรเดียวนะครับเนาะ นะครับเป็นสูตรเดียวนะครับนะก็คำนวณได้เด่นที่63นะครับเพราะเรามา669นะครับก็เข้าไปที่เลข6นะครับ นี่นะครับนะครับ ต่อมานะครับก็คำนวณได้ที่1กับ8นะครับพอเราออก106นะครับตัวเลขที่ของเราที่มันเข้าก็คือเลข1นะครับ คือเลข1นะครับ ต่อมานะครับ ก็คำนวณได้ที่เด่น1กับ8นะครับเราออก106นะครับก็เข้าไปที่เลข1นะครับนะในหลักร้อยนะครับ นะครับ ก็ เป็นสูตรใหม่นะครับก็ถือว่าเดินดีนะครับเนาะ ถึง นะครับนะ เดี๋ยวจะเล่าให้ต่อฟังอีกทีหนึ่งนะทีนี้มานะครับก็ คำนวณได้ที่0กับ7นะครับพอเราออก789นะครับก็เข้าไปที่เลข7ในหลัก ร้อยนะครับนี่ที่เข้านะครับ และต่อมานะครับเนาะ ก็คำนวณได้ที่3กับ0นะครับพอเราออก805นะครับงวดต่อมาเนี่ยเขาหลุดนะครับนะไม่ได้หลุดจากหลักหลุดจากหลักร้อยนะครับแต่ยังไปเข้าอยู่ใน ส่วนของ เนี่ยครับ หลัก10นะครับเข้าเป็นที่หลัก10นะครับนะเพื่อนๆนะ เป็นงวดแรกนะครับที่เขา ไปในตำแหน่งหลัก10นะครับเนาะนะครับ แล้วทีนี้มาในงวดต่อมานะครับก็ คำนวณได้ที่3กับ0นะครับเราออก093นะครับนะก็หลักร้อยก็คือเลข0นะครับ ของเราก็มีเลข0ก็เข้าในตรงนี้นะครับนะครับ เดี๋ยวจะดูโอ้ยมือโดน <laughs> นะเดี๋ยวจะพาดูแอดมาวงตรงนี้ทำไมอีก หลักร้อยอยู่ตรงนี้ <laughs> แอดวงผิดนะครับ ไม่ลบนะครับแอดจะไม่ลบนะเพราะว่าอย่างน้อยมันก็ยังเป็นในของส่วนหลักร้อยอยู่นะครับ นี่นะครับ วายมือโดน <laughs> มือโดนกล้อง <laughs> มือโดนขาดโดนโต๊ะนะครับวันนี้ นะครับ นี่ก็เป็นหลักร้อยนะครับนะนี่ในส่วนหลักร้อยที่เข้า ในส่วนของ ที่นะครับไม่เข้าหลักร้อยก็จะระบายด้วยสีชมพูก็แล้วกันนะครับเนาะจะเป็นแบบหนึ่งนะครับมาดูในงวดต่อมานะครับ ก็คำนวณได้ที่2กับ9นะครับเนาะพอเราออก196นะครับทีนี้ก็เป็นงวดที่2นะครับที่เขาไม่มาในหลักร้อยนะครับ เขาไปอยู่ในหลัก10แทน เป็นงวดที่2นะครับ ก็ ยังเดิน นะครับไปแล้วก็มานะ ก็ ไปหลัก10แล้วก็มาหลักร้อยเหมือนเดิมนะครับนะ เป็นงวดนี้เป็นงวดที่2ที่มานะครับนะ ไปดูในส่วนของงวดที่3นะครับเนาะโอ้มันใช่งวดที่3สิ งวดต่อมานะครับเนาะคำนวณได้ที่4กับ1นะครับผลออกมาออก519นะครับ ก็ไปที่เลข1นะครับ นี่ครับ ก็เข้าไปในหลัก10นะเป็นงวดที่3นะครับเนาะต่อเนื่องกันเลยนะครับเพื่อนๆนะครับ เขาไม่ได้มาในหลักร้อยนะครับเนาะ เขาไปในหลัก10แทนต่องวดเลยนะครับเนาะนะครับเดินเข้าต่อเนื่อง มาในหลัก10เลย2งวดติดนะครับ มาในส่วนของงวด ต่อมานะครับคำนวณได้ที่4กับ1ครับพอเราออก4 1 1นะครับเนาะก็มาทั้งหลัก10นะครับ นะ มาทั้งหลัก10หลักหน่วยเลยนะครับเนาะเนี่ยนะครับเนาะแต่เราเจาะจงนะครับให้เขาไปอยู่ที่หลักร้อยนะครับนะ นี่นะครับก็เข้าไปที่หลักร้อยนะครับเนาะ ในงวดนี้นะครับ และในส่วนนะครับงวดที่ต่อมานี้นะครับเนาะ นะครับก็คืองวดที่ผ่านมานะครับ คำนวณได้เด่นได้ที่7กับ4ครับเพราะเราออก4 1 7นะครับเนาะหลักร้อยของเราคือเลข4นะครับนะหลักร้อยของเราออกคือเลข4รางวัลที่1นะครับของเราที่คำนวณได้ก็คือเลข4นะครับ นี่นะครับนะ ก็ เข้านะครับมาไปหลัก10ไปหลัก10บนครับ2งวดนะครับ และนะครับก็ เข้ามาในงวด หลักร้อยเนี่ย2งวดต่อกันเลยนะครับเนาะนะครับ นะ ก็เอาไปเป็นแนวทางนะและในหลักร้อยนี้เอาไปดูในส่วนหลักร้อยของงวดนี้นะครับตัวเลขที่ได้นะครับนะตัวเลขที่ได้คือนะครับ นี่ครับนี่นะครับ วิธีการคำนวณนะครับ ตัวที่ใช้นะครับก็จะเป็น3ตัวหมุนครั้งที่2นะครับแล้วก็ หมุนครั้งที่4นะครับเนาะสูตรคำนวณหลักร้อยนะครับ ก็จะมีนะครับตัวที่ใช้นะครับใช้ในการนำตัวเลขมาบวกกันก็จะมีหลักหมื่นนะครับนะ นะครับ ขีดให้ครับ ก็จะมีนะครับหลักหมื่นนะครับ2ครั้งนะครับ หลักพัน1ครั้งนะครับหลัก หน่วยบนนะครับ1ครั้งนะครับ หลักหน่วยหมุนครั้งที่2นะครับ3ครั้งนะครับแล้วก็เป็นหลัก หน่วยหมุนครั้งที่4 1ครั้งนะครับเนาะทีนี้มาดูนะครับ9บวก9เป็น8นะครับเอามาตั้งตรงนี้นะครับเป็น8นะครับ0นะครับ7นะครับ5 35นะเป็น5นะครับ แล้วก็เป็น7นะครับเนาะ8ไปบวก7เป็น5นะครับ8บวก7เป็น5นะครับ5 8บวก7เป็น15นะครับ15บวก5เป็น20 20ไปบวก7นะครับก็จะได้7นะครับก็จะได้7เหตุผลที่ได้7นะครับ8บวก5เป็น15 15บวก5เป็น20 20ไปบวก7เป็น27นะครับผลนั้นตัวแรกได้ก็คือ ปากกาหมด นะครับก็คือ7นะครับ บวกด้วย7คงที่นะครับเนาะ บวกด้วย7คงที่นะครับก็จะเท่ากับ4นะครับนั้น หลักร้อยนะครับในงวดนี้นะครับ หลักร้อยนะครับ1มีคอนะครับ66นะครับตัวเลขที่ได้นะครับก็คือ7และ4นะครับนะ ทีนี้ก็ได้แล้วนะครับหลักร้อยของเรานะครับ7กับ4มาดูในส่วนของตัวนี้นะครับเดี๋ยวกลับมาหน้าแรกนะครับ กลับมาในหน้าแรกนะ ปากกาผมหายไปไหนหมด หาปากกาก่อนแป๊บนึง ได้แล้วนะครับ ขออนุญาตปรับกล้องนะครับ ดังนั้นนะครับในงวดนี้นะครับก็ได้7และ4เหมือนเดิมนะครับเนาะ นี่ก็74อันนี้ก็74นะครับนะ ของ1มีนานะครับก็คือ7และ4นะครับ1มีนาคมนะครับ66นะครับตัวเลขที่ได้ก็คือ7และ7กับ4นะครับของงวด ที่จะถึงนี้นะครับจะมาตัวใดตัวหนึ่งหรือเปล่านะครับนะหรือไม่มาเลยก็ สุดยากที่จะเดาได้นะครับก็ให้ไปเป็นแนวทางนะครับก็ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเพื่อนๆนะ ครับก่อนจากกันนะครับก็ขอฝากช่องผมด้วยกันครับช่องเลขเด็ดแอดต่อนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์สำหรับท่านที่เข้ามารับชมใหม่นะครับ ก็สำหรับข้อมูลนี้นะครับก็คลิปนี้คงจะจบเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปแอดจะ ลงชุดสรุปบน 2 ตัวบนและ 3 ตัวบนให้นะครับ พร้อมเลขเด็ดนะครับเนาะอยู่ในคลิปเดียวหมดเลยนะครับนะสำหรับคลิปนี้นะครับคงจบแต่เพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆสวัสดีครับ